สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนั้นมาที่จังหวัดบึงกาฬครับ จังหวัดน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตจริงๆในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสเส้นทางการท่องเที่ยว ซึ่งทางหอการค้านะครับได้วางเอาไว้เพื่อให้กับนักท่องเที่ยวนั้น ได้มาสัมผัสเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของธรรมชาติ เรื่องราวของการทำบุญนะครับ และแน่นอนที่สุดนะครับ จังหวัดบึงกาฬนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าโอกาสทางด้านธุรกิจ โอกาสทางด้านการลงทุนนั้นมีมากจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการศึกษา การสาธารณสุข หรือว่าเรื่องราวของการที่จะสร้างแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอาศัยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันกับรอบภูมิภาควันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับจังหวัดบึงกาฬต้องบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะครับมาวันเดียวเที่ยวได้ไม่หมดแน่นอน แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นมีเวลาการท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จำกัดการวางแผนการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางนั้นสำคัญมากๆดังนั้นจะถามใครไม่ได้นอกจากประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่โต้งครับสวัสดีครับพี่โต้งครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพูดถึงการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหบูมจริงๆนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักทั่วประเทศเลย
ครับ
ถามนิดนึงว่าถ้ามาบึงกาฬเนี่ยการวางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีรูทการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับเส้นทาง
ครับคือจริงๆมาจังหวัดบึงกาฬเนี่ยตอนนี้ที่มาได้หลักๆคือมาตามเส้นทางรถยนต์
ครับ ครับผม
ครับเนื่องจากบึงกาฬไม
อ่ืม
มีสนามบิน
ครับผม
ครับไม่มีทางรถไฟนะครับ
ครับผม
มีหลักๆก็คือมาโดยทางรถยนต์นะครับ
อืม
ทีเนี้ยการท่องเที่ยวที่เราโปรโมทอยู่ตอนนี้ก็จะมีเส้นทางของนาคา
ครับผม
หรือนาคารูทนะครับ
ครับผม
ที่แรก ที่เราอยากจะแนะนำก็คือที่นี่ก็คือสะดือแม่น้ำโขงของจังหวัดบึงกาฬ
ครับอืม ครับผม ครับผม
ที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับประมาณ200
อืม ครับ
เมตรอยู่ที่นี่
ครับ
วัดอาหงศิลาวาสนะครับแล้วก็
อืม
นอกจากเป็นที่ที่ลึกที่สุดแล้วเนี่ยเรายังมีความเชื่อว่าตรงนี้
ครับ
เป็นวังนาคิน
อืม
คือเป็นวังพญานาคที่อยู่
อืม
ใต้น้ำใต้บาดาล
ครับผม
นะครับอันนี้จะเป็นที่แรกก็มากราบสักการะมาไหว้พระพุทธชินราชที่อยู่ในวิหารนะครับแล้วก็มาดูสะดือแม่น้ำโขงจุดนี้จะเป็นความเชื่อ
อืม อืมครับ อืม
เป็นพญานาคที่อยู่ในน้ำนะครับ
ครับผม
อยู่ในน้ำแม่น้ำโขง
อืม
แล้วห่างจากนี้ไปประมาณอีกสัก100 กิโลอันนี้ตอนนี้ที่เป็นที่ฮอตที่สุดของจังหวัดบึงกาฬก็คือถ้ำนาคา
ครับผม ครับ อืมใช่ๆครับ
อันนี้จะเป็นถ้ำครับเป็นถ้ำที่
ครับ
มีความเชื่อว่าพญานาคอยู่ที่นั่น
อืม
นะครับเป็นพญานาคเป็น พญานาคที่ปกปักรักษาอยู่ในถ้ำของ
ครับผม
ภูลังกานะครับอยู่อำเภอบึงโขงหลงครับผมครับ
อื ม
อันนี้จะเป็น2ที่ที่เชื่อมโยงกันครับ
ครับผม ครับผม
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬเราครับ
อืมก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อนะครับของคนไทยที่ต้องบอกว่าโอ้
ครับ
ท่านผู้ชมจากทั่วประเทศนะครับนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเยอะจริงๆนะครับแล้วในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอย่างแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติหรือว่า
ครับ ครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อนี่มีที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีหินสามวานนะครับภูสิงห์หินสามวานอันนี้เป็นธรรมชาติจริงๆก็คือเป็นื
อืมครับ ครับผม อ ม
หินใหญ่นะครับหินก้อนใหญ่ประมาณ
ครับผม
ตามความเชื่อก็คือ250
อืม
ล้านปีนะครับ
ครับผมก็น่าสนใจอีกที่หนึ่งนอกจากจะสัมผัสเรื่องราวของการท่องเที่ยวด้านความเชื่อนะครับ
ครับ
เรื่องของพญานาคแล้วนะครับสถานที่ตามธรรมชาติที่บึงกาฬเราก็มีรองรับ
ครับ
นะครับแล้วถามนิดนึงเรื่องของโควิดเนี่ยกระทบไหมครับกับเรื่องราวของการท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬช่วงนี้
จริงๆกระทบนะครับมันมีผลเรื่องของการมาของนักท่องเที่ยวอาจจะพะวงเรื่องของการที่จะมากลัวว่าจะมีเชื้อกลัวจะติดเชื้ออะไรพวกนี้ครับแต่ว่า
ครับผม อืม อืม อืม
ถามว่ามาตรการของเรามีมาตรการไหมเราก็มีมาตรการเหมือนหน่วยงานภาครัฐที่สาธารณสุขได้กำหนดไว้สวมแมสนะครับตรวจ
อืม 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 อืม
การฉีดวัคซีนนะครับตรวจ
อืม
เรื่องอุณหภูมิร่างกายก่อนขึ้นนั้นให้มั่นใจได้ว่ามาจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเรามีมาตรการป้องกันเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอยู่
อืม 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 ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ในความ อัศจรรย์ของถ้ำนาคาเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่3เรื่อง
ครับ
นะตอนนี้ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างหลั่งไหลมาที่ถ้ำนาคาก็คือ 1เรื่องของความเชื่อเรื่องของพญานาคที่มานะครับอันที่2ก็คือเรื่องของธรรมชาติ
อืม อืม อืม
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอุทยานแห่งชาติภูลังกามันมีความเป็นธรรมชาติมันมีต้นไม้มีอะไรพวกนี้ครับมีโขดหินที่เป็นความเป็นธรรมชาติใครที่อยากจะมาธรรมชาติมาสูดดมอากาศบริสุทธิ์อะไรพวกนี้ก็จะมาที่นี่นะครับแล้วก็อันที่3มันเป็นเรื่องของธรรมะเพราะว่า
ครับ อืม อืม อืม
ข้างบนเนี่ยนอกจากจะมีถ้ำนาคาแล้วยังมี
ครับ
เจดีย์หลวงปู่เสาเจดีย์หลวงปู่วังนะครับเป็นที่วิปัสสนากรรมฐานของพระอาจารย์อัน
อืม อืม ครับผม ครับผม
สามธรรมเนี่ยจึงเกิดขึ้นที่เดียวคือถ้ำนาคานะคนก็เลยหลั่งไหลมา
อืมอืม
นอกจากมาดูความเชื่อแล้วก็มีเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็มีเรื่องของธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผม
อืมครับจังหวัดบึงกาฬตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับความสนใจกับนักท่องเที่ยวมากมายจริงๆนะครับดังนั้นเรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิวนะครับในการเข้าชมสถานที่ต่างๆเรื่องของที่พักนะครับว่าเพียงพอความต้องการไหมหรือว่าเรื่องของถนนหนทางหรือว่า สถานที่ที่อำนวยความสะดวกอย่างเช่นพวกคาเฟ่หรือว่าอะไรตรงนี้เรามีการ รองรับหรือการวางแผนยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องเรียนตามตรงว่าจังหวัดบึงกาฬเพิ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่นะครับตั้งมาได้
ครับผม
11 ปี
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเป็นเมืองเกษตรนะครับปลูกยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสาน
ครับ ครับ
แต่หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยมันเปิดปรากฏการณ์เรื่องของการท่องเที่ยวถ้ำนาคาเกิดขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นก็คือเรื่องของการจองคิว
อืม
พื้นที่อื่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือสามารถเข้าได้
ครับ อืมอืม
ปกติ แต่ตอนนี้เป็นพื้นที่ของถ้ำนาคาครับก็จองผ่านแอป
ครับ
QQ ของอุทยานแห่งชาติภูลังกาเท่านั้นนะครับตอนนี้
อื มครับครับ
หลังจากก่อนหน้านี้คือ300 คนต่อวัน
อืม
แต่ตอนนี้ขยับขึ้นเป็น700 คนต่อวันแล้วก็ขยายการจองคือ
อืม
60 วัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวขึ้นถ้ำนาคาอยู่ราวๆประมาณสัก 400-500 คนนะครับ 400-500 คน
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็เรื่องของการจัดคิวเราก็ได้จัดให้เป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากันตอนนี้ก็เข้ารูปเข้ารอยนะครับ
ครับ อืมครับ
ส่วนเรื่องของที่พัก ก่อนหน้านี้ก็คือต้องไปนอนที่เต็มที่บึงกาฬเต็มจริงๆครับต้องไปนอนที่บางทีสกลบ้างบางทีนครพนมหรือแม้กระทั่งอุดรธานีนะครับแต่ตอนนี้
อืมอืมอืม ครับ
เราได้ปรับตัวก็คือ1ให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยก็จะมีเรื่องของโฮมสเตย์เกิดขึ้นนะครับมีเกสต์เฮาส์มี
อืม อืม
รีสอร์ทเล็กๆของชาวบ้านของคนในชุมชนที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็
ครับผม อืม
กลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปตรวจดูให้ได้ตามมาตรฐานของเรื่องของการที่พักโฮมสเตย์อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
อืม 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 ครับผม
แล้วก็ณปัจจุบันนี้ ที่พักเนี่ยในจังหวัดบึงกาฬยังมีนะครับก็คือสามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยแล้วก็จองที่พักนอนที่นี่ได้เลยครับ
อืม อืมครับ
ส่วนเรื่องถนนหนทางณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เส้นทางในจังหวัดบึงกาฬตอนนี้ขยายเส้นทางไปเยอะมากนะครับจากที่เป็น2เลนสวนทางกันตอนนี้เป็น4เลนละต่อไปก็จะยาวจากบึงกาฬไปถึงหนองคายจากบึงกาฬไปถึงนครพนมก็จะเป็น4เลนแต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับน่าจะภายในปี 2 ปีนี้น่าจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดแล้วครับ
อืม ครับผม ครับ อืม ครับ ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้พี่โต้ง เชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับที่ยังไม่ได้มาเที่ยวบึงกาฬหรือว่ามาเที่ยวแล้วให้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬอีกครับ
ครับคือจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์นะครับผมใช้คำว่ามีเสน่ห์เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขง120
ครับผม
กิโลนะครับตามแนวทางเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งคือเราได้ชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงตามริมแม่น้ำโขงได้กินปลาแม่น้ำโขงนะครับได้
ครับ
สูดอากาศแม่น้ำโขงและเห็นบรรยากาศประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับอันที่สองก็คือจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมีภูเขาที่เป็นธรรมชาติเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
อืม
ภูลังกาภูวัวนะครับ
อืม
หินสามวานภูทอกนะครับ 3-4 จุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดธรรมชาตินั้นถ้าใครอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์อยากจะมาพักผ่อนอยากจะมารีแลกซ์เอาแบบว่ามาปลดปล่อย
ครับ ครับ
มาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นขึ้นผมอยากให้มาจังหวัดบึงกาฬและผมเชื่อว่าคงมาครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครั้งแรก
อืม ครับ ครับ
ต่อไปมันจะมีครั้งที่2 ครั้งที่ 3ครั้งที่4แล้วก็
ครับผม ครับผม อืม
เราก็เชื่อว่าบึงกาฬเนี่ยสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ประทับใจกลับไปได้ครับ
อืม อืม ครับผม ครับผมก็เรียกได้ว่ามาทริปเดียวเนี่ยไม่จบแน่นอนจังหวัดนี้เพราะว่ามีสถานที่ให้ค้นหาแล้วก็ให้ท่องเที่ยวมากมายนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โต้งมากนะครับที่มาพูดคุยกับรายการของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับผม
ผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ออกจากวัดอาหงศิลาวาสนะครับบึงกาฬยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้เราไปสัมผัสนะครับให้ไปเยี่ยมเยียนกันแต่ว่าก่อนที่จะไปสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวครับผมอยากจะพาท่านผู้ชมนั้นมาอยู่ตรงนี้ครับการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่5ครับซึ่งจะเป็นการพลิกโฉมหน้านะครับการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬไปนะครับซึ่งความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรแล้วสะพานแห่งนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาพูดคุยกันนะครับกับประธาน YEC จังหวัดบึงกาฬนะครับคุณก้าวครับสวัสดีครับคุณก้าวครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ
นี่กำลังก่อสร้างกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่
ครับผม <chuckles>
ถ้าสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่5เกิดขึ้นแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับผม
ก่อนจะมีสะพานนะครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้บึงกาฬมีการขนส่งสินค้า
ครับผม
ระหว่างไทยลาวอยู่
ครับ
นะครับโดยก่อนหน้านี้ จะขนส่งผ่านเป็นแพ
ครับผม
นะครับเราจะขนส่งสินค้าขึ้นแพแล้วก็แพก็จะไป ขึ้นที่ฝั่งลาวนะครับ
ครับ
มันก็จะมีปัญหาว่า ความล่าช้า
ครับ
ความล่าช้าแล้วการมันขนส่งจะได้ทีละน้อยๆ
อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าจะต้องเอารถขึ้นแพแต่ละทีเนี่ยเสียเวลานาน
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นสะพานเนี่ย
ครับผม
มันจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับทำให้การเดินทางไทยลาวเนี่ย ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับไม่ว่าเฉพาะไทยลาวนะครับเวียดนามเนี่ยก็ยังมาได้ไทยก็จะไปเวียดนามได้ง่าย
อืม ครับ นอกจากจะเชื่อมโยงการเดินทางแล้วการท่องเที่ยวเราก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ตรงนี้
ได้ครับได้
อืม
สามารถไปเที่ยวชมวัฒนธรรมไปกินอาหารเวียดนามอาหารเวียดนามอร่อย
ครับผม อืม อืมครับครับครับ
นะครับ แล้วดีต่อสุขภาพด้วยครับอาหารเวียดนามนี่จะเน้นผัก
อืม อืม
นะครับ
อืม
เน้นผักแล้วก็
ครับผม
ฝั่งลาวเนี่ย คือ สิ่งหนึ่งนะครับคนลาวเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็ชอบมาช้อปปิ้งที่ประเทศไทย
อืม ครับครับ
ครับโดยเฉพาะบึงกาฬเนี่ยครับ
อืม
ถ้ามีสะพานเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คนลาวคนเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยใน
ครับ อืม
บึงกาฬในประเทศไทยเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ครับผมอืมนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากสะพานมิตรภาพไทยลาวเกิดขึ้นแล้วเรื่องของการสัญจรเรื่องของการคมนาคมไม่ได้มีแค่สะพานเท่านั้น
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่
บึงกาฬยังมีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมีอะไรบ้างครับตรงนี้
ครับคือตอนนี้นะครับ จะมี4โครงการใหญ่ๆนะครับ 4โครงการใหญ่ๆที่ดำเนินการไปแล้วบ้างและก็ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับครับ ครับผม
ครับที่ดำเนินการไปแล้วบ้างเนี่ยไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีสะพานไทยลาวครับที่กำลังดำเนินการอยู่
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ แลนด์มาร์คเป็นโครงการ
ครับผม
ขนาดใหญ่เหมือนกัน
อืม
เป็นแลนด์มาร์คบึงกาฬก็คือเป็นการ
ครับ
ถมที่ออกไปนะครับเป็นเนื้อที่ประมาณ500ไร่
อืม อืม
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างเขื่อนกั้นตลิ่ง ทำมีพื้นที่เชิงพาณิชย์
ครับผม
เอาไว้ค้าขายแล้วก็
ครับผม
สวนสาธารณะเอาไว้ให้คนออกกำลังกาย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ ถนน
อืม
ตัดใหม่ก็คือว่าจะ เริ่มต้นจากอำเภอกุมภาวาปีครับ
ครับ
ปลายทางมาที่ จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
นะครับเป็นระยะทาง150 กิโลครับโดยประมาณนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นโครงการที่ยังไม่ได้เริ่ม
ครับ
นะครับแต่ว่ามีแผนแล้ว นะครับ
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นสนามบิน
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็ มีแผน เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเริ่ม ภายในไม่อีก กี่ปีข้างหน้า
อืมครับผม
ครับผม
ครับผมรู้เรื่องราวของการบ้านการเมืองแผนพัฒนาเมืองไปแล้วเรื่องของการท่องเที่ยววันนี้นะครับเดี๋ยวคุณก้าวก็จะพาผมไปต่อนะครับที่หินสามวาฬใช่ไหมจากจุดนี้ไปประมาณกี่กิโลครับ
ครับ ครับผม จากจุดนี้ไปประมาณ30 กิโล
30 กิโล
ครับ 30 กิโล
นะครับไม่ไกลไม่ไกลแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬครับเชิญครับ
ครับผม ได้ครับ <chuckles>
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่อีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬกับคุณก้าวนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่อะไรครับผม
ที่นี่เขาเรียกว่าหินสามวาฬนะครับ
อืม
หรือ ภูสิงห์นะครับภูสิงห์แล้วก็
ครับผม อืม
จะมีหินตรงนี้เขาเรียกว่าหินสามวาฬ
ครับผม
นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
อืม
สถานที่เที่ยวหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ นะครับตรงนี้
อืม การเดินทางนี่มายังไงครับถ้าจะมาที่นี่ฮะ
อ๋อถ้าจะมาที่นี่ก็
ครับผม
สามารถ มาทางขับรถจากอำเภอเมืองนะครับ
อืม
มาที่ ภูสิงห์เนี่ยมันระยะทางประมาณ20กิโล
ครับผม อืม
นะครับนั่งขับสามารถขับรถมาได้แล้วคราวเนี้ย
ครับผม อืม
มาถึงที่ทางขึ้นแล้ว
ครับ
ต้อง เหมารถ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ขึ้นมานะครับเหมารถขึ้นมา
อืม
คันละ500
อืม
นะครับ คันหนึ่งนี่จะได้ประมาณ10คน
ครับผมโอ้ก็ตกคนละ50บาทไม่ได้แพงเลยนะครับกับเส้นทางกันขึ้นมาก็ต้องบอกว่า
ครับ ใช่ครับใช่ ใช
สำหรับคนที่รักการผจญภัยหรือว่า
่
adventure นี่ก็จะถูกใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้
เนี่ยนอกจากหินสามวาฬตรงนี้แล้วครับ
อืม ครับผม
จริงๆมันจะมีจุดชมวิว
อืม
ระหว่างทางอยู่
อีกมากมายเลย
ใช่ครับสามารถมันจะมี
ครับผม อืม
หินช้างนะครับมีประตูสวรรค์
ครับผม ครับผม
อย่างเงี้ยครับสา
อืม
มารถ ไปแวะขากลับได้อย่างเงี้ยครับ
อืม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 แล้วจุดเด่นของที่นี่ก็คือเรื่องของวิวทิวทัศน์จริงๆนะครับมองไปนี่ก็จะเห็นวิวแม่น้ำโขงแล้วก็บรรยากาศโอ้โหของจังหวัดบึงกาฬเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่นี่เนี่ยเมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุด
ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าโอ้มีหมอก
หมอก
มีรุ้ง
เห็นมีลุงกินน้ำเป็น background ของเราด้วยวันนี้ถือว่าโอ้โห
ครับ มีรุ้งโอ้โฮ
ถือว่าโชคดีมากเลยอืม
หา ชมได้ยาก
ครับผมเนี่ยเรียกว่า
ครับ ครับไม่
เออ
โชคดีจริงๆไม่เจอ
ครับหนึ่งในล้านเลยจริงๆนะครับแล้วบรรยากาศเย็นสบายด้วยนะครับโอ้โหเห็นไหม
ครับ ใช่ครับใช่ ครับๆจะสังเกตว่านี่ครับโอ้โฮนักท่องเที่ยวเต็มเลย
ใช่ครับโอ้โหถือว่า
ครับ อะฮะขนาดฝนตกนักท่องเที่ยวยังขึ้นมากัน
อืม อืมอืม
ครับ
คือนอกจากจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติแล้วก็ยังมีตำนานเรื่องของความเชื่อศรัทธาทัวร์ของที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับเรื่อง
อืมก็จะมาขอพร
วานพ่อแม่ลูกเนี่ยครับ
อืมครับผม
ครับ ว่าถ้ามาขอเกี่ยวกับว่า ความรักความ
อืม
กลมเกลียวในครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับผม
มาขอที่นี่นี่
อืม
จะสมหวัง
ครับผมครับผมพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับเมื่อเช้าเราก็ไปที่
ครับ
สะดือแม่น้ำโขงที่วัดอาฮงนะครับแล้วก็มาเที่ยวชมธรรมชาติที่หินสามวาฬเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจะเดินทางไปต่อในเส้นทางศรัทธาทัวร์หรือว่านาคารุทตรงเนี้ยเราสามารถที่จะไปที่ไหนได้ต่อครับ
อ๋อหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ไปที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยก็จะมี
อืม ครับผม
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไป
ครับ
ไหว้ปู่อือลือกัน
อื
นะครับปู่อือลือนี่
ม
จะมีความเชื่อเรื่องการ ให้โชค
ครับผม
ให้โชคให้ลาภเรื่องการทำมาค้าขาย
อืม ครับผม
รุ่งเรือง
อืม
นะครับนอกจากไหว้ปู่อือลือแล้วเนี่ย
ครับผม
ยังจะมี ร้านอาหาร
อืม
มีหาด
ครับผม
ชื่อว่าหาดคำสมบูรณ์เนี่ยสามารถ
อืม
เล่นน้ำ
อืม
ขี่เจ็ตสกี
ครับ
นะครับทานอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับที่อำเภอบึงโขงหลง
ครับผม ก็ถือว่าไปบึงโขงหลงก็จะสำหรับคนที่ชื่นชอบในสายมูเตลูก็น่าจะตอ่บโจทย์มากๆเลย
ครับ ใช ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วพูดถึงการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬเนี่ย สามารถท่องเที่ยวในช่วงไหนที่ดีที่สุดหรือว่าสามารถเที่ยวได้ทั้งปีเลยฮะ
อ๋อบึงกาฬนะครับ
ครับผม
เที่ยวได้ทั้งปีเลยครับ
อืม
หน้าร้อนก็จะ
ครับผม
มีหาด
ครับผม
มีหาดหลายจุดเลยในจังหวัดบึงกาฬโดยเฉพาะ
อืม
อำเภอหรือตำบลที่
ครับผม
ติดแม่น้ำโขง
อืม
นะครับเกือบทุกตำบลเลยเขาจะมีหาด
ครับผม ครับผม
สามารถเล่นน้ำได้นะครับหรืออำเภอบึงโขงหลงเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นหาดคำสมบูรณ์สามารถเล่นน้ำขี่เจ็ตสกีได้อันนี้เป็นหน้าร้อน
อืม ครับผม ครับผม ครับ อืม
หน้าฝนเนี่ยก็จะมีน้ำตกโอ้น้ำตกมีเยอะมาก
ครับผม อืมอืมอืม
ครับมีน้ำตก
ครับ
แล้วก็หน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ยโดยเฉพาะหินสามวาฬเนี่ยขึ้นมาหน้าหนาวเนี่ยบรรยากาศดีมากครับหมอกสวย
อืม นี่ น่าจะเห็นทะเลหมอกสวยเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
อืม
ครับเที่ยวได้ทั้งปีเลย
และอืมเยี่ยมเลยฮะแล้วก็สำหรับคนที่เขามาเที่ยวแล้วอาจจะมาตรงนี้แล้วเหนื่อยแล้วเดิน
ครับ ครับ
ดู อาจจะเหนื่อยอยากจะพักผ่อนอยากจะดื่มเครื่องดื่มเย็นหรือว่าจะนั่งชิลกับบรรยากาศ
ครับ ครับอ๋อ
มีที่ไหนแนะนำบ้าง
ก็ มีครับมี
อืม
ชื่อว่า Rockwell Cafe
อืม Rockwell Cafe ใช่ไหมฮะ
นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเป็นสถานที่ติดริมคลองน้ำที่
อืม อื ม
บรรยากาศ นั่งใต้ต้นไม้ลมเย็นๆ
อืม
จิบเครื่องดื่มเย็นๆจะสดชื่นมาก
ครับผม อืม เห็นว่ามีจุดเด่นที่ไม้ด่างด้วยใช่ไหมฮะตรงนี้อืม
อาใช่ครับใช่ครับ ใครที่ชอบ
ครับผม
ไม้ด่าง
ครับผม
ไม่ควรพลาด ครับ
อืมน่าสนใจแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ
อยากจะจิบพักเครื่องดื่มเย็นๆนะครับแล้วก็
ครับ
กับบรรยากาศด้วยวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณคุณก้าวมากๆนะครับที่
ครับ ครับ
พาเรามาสัมผัสกับเรื่องราวของศรัทธาทัวร์แล้วก็เส้นทางแล้วก็เรื่องของโอกาสทางการค้าการลงทุนของจังหวัดบึงกาฬวันนี้จริงๆนะครับขอบคุณมากครับคุณก้าวครับ
ครับ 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 ครับผมครับ
ช่วงนี้ได้เวลาของการพักผ่อนนะครับไปดื่มเครื่องดื่มหลังจากเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวไปกันที่ Rockwell Cafe ครับ ครับวันนี้นะครับหลังจากที่ได้ทัวร์นะครับศรัทธาทัวร์ไปที่วัดอาฮงนะครับแล้วก็ขึ้นหินสาบานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับดังนั้นทางออกในการที่จะพักผ่อนก็คือการหาสถานที่นั่งพักผ่อนชิลๆนะครับแล้วก็จิบกับเครื่องดื่มนะฮะซึ่งผมอยู่กับเลขาสภาหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับคุณปอครับจะมาให้ข้อมูลกับเราครับสวัสดีครับคุณปอครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมสถานีตรงนี้
นะคะ
เป็นที่ไหนครับ
ที่นี่นะคะก็คือมันเป็นทางขึ้นก่อนถึงจะหินสามวาฬทราบกันดีว่าหินสามวาฬก็เป็นไฮไลท์ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ครับผม อืม ครับ ครับผม
ที่นี่ก็คือทำไว้สำหรับรับแขกนะคะเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าก็ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติเป็นคลองธรรมชาตินะคะเรามีพวกเครื่องดื่มหลากหลายชนิด
อืม ครับผม ครับผม อืม ครับผม
เวลาไปเหนื่อยๆมาหรือว่าพักก่อนจะขึ้นหินสามวาฬหรือลงมาแล้วก็อากาศมันร้อนแวะมาดื่มเครื่องดื่มของเราที่นี่ได้ค่ะมีกาแฟเย็นๆไว้รองรับค่ะ
อืม อืม ครับผม อืม อื มครับผม ครับผมร้านชื่อว่า
ล็อกเวลคาเฟ่จะถามใช่ไหมคะว่าล็อกเวลคาเฟ่มาจากอะไร
อื ม ครับ ครับใช่ครับใช่
ล็อกเวลคาเฟ่ก็คือล็อกแปลว่าหิน
อืม
เวลก็คือปลาวาฬก็คือหินปลาวาฬนั่นเองอะค่ะค่ะ
อ๋อหินหินปลาวาฬก็ สอดคล้องกับสถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ก็หินสามวาฬ อืมครับ
มาจังหวัดบึงกาฬเนี่ยกินเที่ยวนอนที่ไหนนะคะ
ครับผม อื ม
นอกจากล็อกเวลคาเฟ่แล้วนะคะลืมเล่าไปว่า
ครับผม ครับผม
ร้านชิลๆของจังหวัดบึงกาฬที่เกิดขึ้น
อืม
สำหรับรองรับเรื่องของเมืองท่องเที่ยวนะคะก็คือมันอย่าง
ครับผม ครับผม
ร้านคิงคองนี่ก็เพิ่งเปิดได้2เดือนก็เป็นร้านน่ารักน่ารักชิลๆมีอาหารนะคะ
ครับ อืม ครับผมอืมอืมอืม
ถ้าเป็นอยากแบบสไตล์ฟังเพลง
ครับ
ยุค 90
อืม
ก็เป็น Signature หรือไม่ก็จะเป็น
ครับผม
Safe Zone และอีกหลายๆร้านร้านหมาล่าร้านริมโขงเป็นร้านปอแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
อืม ครับผม ครับผมอืม
เราเลือกสรรได้ตอนนี้ผู้ประกอบการเขาก็เตรียมรับมือเกี่ยวกับ
อืมอืม ครับผม
การท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬแต่ว่าท่านนักลงทุนท่านไหนนะคะช่วยนิดนึงอยากจะมาลงทุนมีประสบการณ์เรื่อง
<chuckles> ครับผมครับอา ครับผมครับผม
ร้านอาหารหรือว่าโรงแรมที่ดีๆนะคะสามารถเข้ามาลงทุนในที่บึงกาฬของเราได้นะคะ
อืมอืมๆๆ ครับผม ครับผม อื มๆๆ
ก็ยินดีค่ะตอนนี้มันจะไปอีกไกล
ครับผม เพราะว่าโอกาสทางธุรกิจมีจริงๆนะครับศักยภาพของจังหวัดบึงกาฬก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับทั้งสะพานเอยทั้งสนามบินเอย
ค่ะ โตไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
นะครับพร้อม
มันอยู่ใน แผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดอยู่แล้วนะคะตอนนี้บึงกาฬ
ครับ อืม ครับผม ครับผม
มีอะไรดีเยอะนะคะ
เยอะมากจริงๆครับผม
ในเรื่องของธรรมชาตินี่ก็ยังเป็นของ nature นะคะเป็นแบบ
อืม
ยัง virgin อยู่ยังไม่ได้ถูกทำลายนักท่องเที่ยวยังมาไม่เยอะการพัฒนาของจังหวัดบึงกาฬในส่วนของเรื่องสะพานแล้วยังมีเขื่อนริมแม่น้ำโขง
อาๆ นี่ก็คือโอ้ความพิเศษของจังหวัดบึงกาฬจริงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนนะครับบอกได้เลยนะครับว่ายังขาดอีกเยอะเลยเรื่องของโรงแรมเพราะว่าเมื่อวานทีมงานก็หาโรงแรมยากมากนะครับไปหลายโรงแรมจริงเพราะว่าโอ้คนแน่นคนเต็มเกือบทุกโรงแรมเลย
ใช่ไหมคะ เต็มจริงๆค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณปอนะครับฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับชาวไทยมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬกันเยอะๆครับผม
นะคะ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะชาวจังหวัดบึงกาฬยินดีต้อนรับเป็นเมืองน่ารักเป็นเมืองที่อบอุ่นเป็นเมืองเล็กๆแต่ผู้คนใจดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
ธรรมชาติของเรายังมีอีกเยอะ
อืม
บึงกาฬเที่ยวได้ทุกฤดูนะคะ
ครับผม
ช่วงฤดูของหน้าฝนเนี่ยใกล้จะมาถึงเนี่ยปออยากเชิญชวนให้มาเที่ยวหินสามวาฬแล้วก็ที่ไฮไลท์ที่สุดคือน้ำตก
อืม ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ถ้ำพระ ที่เป็นเหมือนป่าอเมซอนเข้าไปแล้วเป็นสไลเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ลงโซเชียลที่ดังๆนั่นแหละค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับ อืมครับผม ครับผม ครับผม อืม ครับ
หรืออยากได้ข้อมูลอะไรติดต่อมาที่หอการค้าได้เดี๋ยวปอจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะยินดีต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลค่ะ
อืมครับผม ได้ครับผม ครับผมก็ถือว่าครบถ้วนจริงนะครับมาบึงกาฬนะครับถ้าได้รู้จักก็จะรักที่นี่แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้ามาครั้งเดียวไม่พอต้องมาอีก
ไม่พอต้องมาอีก
แน่นอนนะครับวันนี้ทางรายการรอบภูมิภาคนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเลขาสภาหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับคุณปออย่างสูงเลยนะครั
สวัสดีค่
บ
ยินดีค่ะค่ะ
ครับผมวันนี้รายการรอบภูมิภาคของเราหมดเวลาแล้วนะครับผมและคุณปอนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ